ลูกไม้ตัวที่เปรี้ยวใส่มีสีมาเพิ่มนะคะ สีแรกก็คือเป็นสีส้มที่เปรี้ยวใส่เลยนะคะ สีส้มนะ ตัวนี้นะคะก็น้ำน้ำหนักหกสิบ หกสิบหกนะคะ แล้วก็สูงร้อยหกสิบสองเปรี้ยวใส่แค่สามหกเท่านั้นนะ ตัวนี้นะ ไม่ต้องสั่งไซส์ใหญ่ ใส่ตามอกจริงได้เลย เพราะว่าผ้าบวกไซส์มาแล้วนะ ตัวนี้นะ อ่า สีแรกเป็นสีที่เปรี้ยวใส่นะ ก็ให้ราคาเดิมก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีสีชมพูนะคะ มาเพิ่มนะ แล้วก็มีสีครีมค่ะ สีครีมนะคะ อ่า ผ้าสีชมพูเนี่ยจะมีตั้งแต่ สามสิบหก เลยนะ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ นะคะ ส่วนสีที่เปรี้ยวใส่สีส้มกับสีครีมนะ มี สามหก นะคะ สามแปด สี่สิบ สี่สิบสอง แล้วก็ สี่สิบสี่ นะ ใครมีผ้าถุงสีใกล้เคียงจากนี้นะคะ สั่งไป match ได้เลยนะคะ สั่ง match ได้เลย ตัวนี้นะคะ แบบมันน่ารักแล้วก็ดูไม่แก่นะ เปรี้ยวว่าน่ารักมากๆเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เท่านั้นนะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมดู อี พี นะก่อนสั่งให้พี่ๆเพื่อนๆดู อี พี ก่อนสั่งนะ อี พี เท่าไหร่เพื่อจะได้กลับไปดูได้ว่าพี่ๆสั่งตัวไหนมา เพื่อนๆสั่งตัวไหนมานะคะ ขอบคุณมากค่ะ